New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วมันมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมถ้ามีเธอข้างข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ภาษาไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงโม้อะให้กูเปิดไมค์ก่อน
คือคือผมอะผมไปหาครูลิลลี่มา
อ่า
อ่า
ผมเขาบอกว่าผมมาเรียนตกภาษาไทย
คุณลิลลี่คุณลิลลี่
เล่นไปแล้วป่ะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นต่อเล่นต่อ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เชิญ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 
คือคือไปเรียนตกภาษาไทย
ทำไมวะ
สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
ไว้
เฮ้ย
แล้วก็ตกคณิตด้วย
ทำไม
พอรู้จักแต่ที่หนึ่ง
เฮ้
เอ้ย
ย
แล้วก็ไปสอบราชการ
ล่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่เบิ้ลเลยเบิ้ลเบิ้ล
โอ้โหเยี่ยมมาเบิ้ลมันอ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 าทิตย์ที่แล้วไม่มา
ไปสอบราชการด้วยพี่เพื่อนผมเนี่ย
อ่า
ได้จ่าสิบ
เฮ้ย
แต่ผมไม่ต้องสอบผมบอกว่าผมคือจ่าฝูง
เออ เฮ้
โอ้
ไอ้เหี้ยตำรวจงง
ย ไอ้เหี้ยกูก็กูก็งงเหมือนกันมาถึงใส่เลยรัวไม่นัดด้วยเมื่อกี้คุยเรื่องอื่นด้วย
ผมแม่งยศมาอีก
โอ้โห
ล่าสุดพี่เครียดมาก
เป็นไง
โอ้โห
พี่โทรไปหาทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เป็นไง
โทรไปที่ call center พรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งหกเจ็ดแปด
อืม เฮ้ยดีเล่น
ใช่
<laughs> รับสายแล้วให้รอแล้วรอสายชั่วโมงหนึ่งว่ะ
ดีโทรไป เออ
กดศูนย์บอกว่าอยากติดต่อโอเปอเรเตอร์กดศูนย์
อ่า
เป็นไง
ผมโทรไปร้องเรียน
อ่า
อืม
ไอ้เหี้ยลีกมึงแม่งไม่ได้มาตรฐาน
ทำไม
ไอ้สัตว์กูชนะมาสามสี่นัดไอ้เหี้ยมึงไม่อันดับขยับอันดับให้กูเลย
ทำ อ่า
แม่งตอบกลับมาไอ้เหี้ยมึงจ่าฝูง
เออ เออ
ผมเลยอ๋ออ๋อ
แต่แต่ตอนที่มึงโทรไปหาเนี่ยรอชั่วโมงหนึ่งอันนั้น
เออ
อืม
ไฟแนนซ์ <laughs> ไม่รู้เป็นที่อะไรให้กูรอนานจังเลย
มีอะไรมากกว่าจ่าฝูงไหมพี่
มาแล้วนะสองแล้วนะ
จ่าเฉย
ผมผมผมจัดเต็มไปสามมาแล้ว
สองแล้วนะสอง
อ่า
ผมจัดสามแล้ว
แล้วนะผมหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
หลายรายการช็อตจัดเลยวันนั้นโทรไปหาร้านแอร์
อ่า
อ่ะทำไม
โทรไปหาร้านแอร์
เอาเหี้ยวะ
เฮ้ย เฮ้ยร้านเอกแล้วอ่ะเฮ้ย
ทำไมเอไอเออคิดอะไรไม่ออกโทรหา
ไม่ได้ไปร้านเอกแล้วอ่ะ
คิดอะไรไม่ออกโทรหาร้านแดงอย่างเงี้ย
โทรไปหา โทรไปหาร้านแอร์
อ่า
เออ
ร้านแอร์บอกครับพี่ก็บอกโอเคครับแล้วก็วางแค่นั้นแหละ
เอาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็มึงดักแล้วอะ
เบา
ขอแฮชแท็ก
เบา
ปาล์มเบาแล้ว
เบาแล้ว
อ่าปาล์มเบาแล้วขอแฮชแท็กหน่อย
วันนั้นโทรหาคนที่เชียงราย
เป็นไง
เฮ้ยอัน
บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เจอ
หมายถึงผู้ชาย
ใช่เรานัดไงนัดพี่กุ้งใหม่ไงเราต่อเออ
เออ เออ
เออเออเออ
นึกไม่ออกพอดีนึกไม่ออกช็อตเลยอ่ะ
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วเหรอ
เราเขาทำไมช่วงนี้เขาเขา
อ๋อวันก่อนวันนี้พาแฟนไปกินไอ้นั่น
อะไร อะไร
ร้านปิ้งย่างอ่ะออกชื่ออะไรอาก้า
อ่า
อาอาอากะอากะ
เฮ้ย
ใช่ใช่อาก้า
อากะในชื่อปืนแล้ว
อากา
อากะอากะ
พาไปกินอากาเอ้ย
อ่า
อืม
ก็ปกติที่อื่นก็จะเอาเอาเตาลงใช่ไหมเอาไอ้นั่นลงเอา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 ถ่านลง
ครับ อ่า
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักแฟนเรียกอีกแล้ว
เออ
เออ
บอกเฮ้ยเติมเนื้อก็มีแต่เติมเนื้อเติมหมู
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวเติมถ่านเติมถ่านบอกพี่ทำไมถ่านดับจังอ๋อพอดีพี่หนาวตัวเย็นถ่านเลยไม่ร้อน้
ทำไม โอ ย
เบาไอ้เหี้ยโทษที
<laughs>
พี่เป็นมนุษย์น้ำแข็งเหรอวะ
เบาเหี้ยหลังเลยแต่ตอนที่ไปกินอากาศมาจริงโหตัวแตกละ
ล่าสุด
เป็นไง
ก็เห็นเขาว่าเห็นเขาว่าการเล่นระบบหลังสามนี่ถือว่าเป็นเป็นอัจฉริยะเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
เหมือนแบบเปลี่ยนมาเล่นหลังสามแล้วเก่งเก่งเก่งขึ้นมา
หลังสามเท่าไหร่โค้ชก็จะเอาโค้ชเรา
หลังเห็นเขาบอกว่าเล่นหลังสามแล้วเก่งแบบอุ้ยอัจฉริยะเล่นกูเล่นมาปีหนึ่งแล้ว
เออ
กูเล่นจนเป็นแชมป์ไปแล้ว
กูเล่นตั้งแต่คอนเต้จนเราต้องขออนุญาตนะ
อืม
ส่งคอนเต้ไปเฮ้ยไหนๆเองเป็นลอนดอนด้วยกัน
เออ
แล้วก็เอ้ยเองรู้จักเพชรมานี่พี่เพชรมาก็อ่ะเดี๋ยวส่งไปให้คอนเต้ไปลองทำดู
อืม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  ผมกลัวไม่สนุกเพราะว่าคอนเต้โทรหาผม
อ่า
ล่าสุดเขามาถามผมมิสเตอร์ต้องเขาถามมิสเตอร์ต้องว่า
อ่า
จะต้อง
ระหว่างผมจะไปแมนยูกับสเปอร์
เขาทำไมเขาเรียกมิสเตอร์ต้องรู้ป่ะ
อ่า
ทำไม
อ่า
เพราะถ้าเรียกมิสเตอร์ต๋องจะแทงสนุกไอ้เหี้ยเบาจังเฮ้ยวันนี้เบาจังวะ
เป่า
เขาถามถามผม
วันนี้
อ่าน
ว่า
เหนื่อยอ่ะวันนี้เหนื่อย
ไม่ออกเลย มีคนบอกว่าภาพไม่ชัดเหรอ
เออภาพไม่ชัดเหรอพี่
เน็ตมึงต่ำเปล่าอะไร
ทำไมอ่ะ
เออเออ
ภาพไม่ชัดเป็นไงบอกเลยดิ
ภาพไม่ชัดก็ refresh หน่อยอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะบอกอย่าเยอะอย่าเยอะใน YouTube ภาพแตกด้วยพี่
เหรอ
เออ
เนี่ยบอกภาพไม่ชัดว่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวพยายามลองปรับให้เพราะ
เดี๋ยวด่วน ก็ฟังเสียงก็ได้นะฟังแบบพอดแคสต์อะแล้วพวกกูก็ไม่ได้น่าดูขนาดนั้นพลอยก็ไม่ได้มาจะดูหาอะไร
ฟังแบบพอดแคสต์ แหม พอพลอยไม่มาบอกภาพแตกไอ้เหี้ยพอน้องพลอยมาบอกน้ำแตก
เออ
ชัด
ชัดป่ะ
ชัดไหม
ชัดป่ะ
ชัดป่ะดูดิ
ไม่รู้เดี๋ยวกำลังดูอยู่ชัดไหม เจ็ดสองศูนย์ภาพแตกครับ
อ๋อมันก็จะแบบแบบมีคลื่นหน่อยมีคลื่นนิดนึง
ชัด ชัดเลยโฆษณาชัดเลยขึ้นมา
อ๋อมันจะมีชื่นคลื่นหน่อยคลื่นหน่อย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออเออ
อันนี้มีคนบอก Facebook ปกติภาพแตกจริงครับอ่า
อ่าอ่า
ผมไม่ชัดจริง
นี่เป็นอะไรต่อใจเย็นพวกมึงใจเย็นใจเย็นโอ้โห
อ๋อมันสั่นเออพี่ภาพมันสั่นพี่เต้มันมันสั่น
เหรอ
มันหนาวไงคะจอมันหนาว
มันสั่น
<laughs> พวกกูมันหนาวอ่ะ
ก็ยังมึงงงอะไรอ่ะก็ช่องอื่นมันชัดว่ามันร้อนไงช่องเรามันหนาว
อ๋อเออว่ะเออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อ่า
อะไรกวนกล้องป่ะ
อันเนี้ยมันเป็นทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ลองลองไปเช็ดกล้องป่ะ
มาไม่ Facebook ปกติ Facebook ปกตินี่ก็หน้าปกติ
ไม่เกี่ยว อ๋อเหรอ
เออเออเออมีหมอกมี
เออเออเออ
อ๋อ
หมอกครับหนาวหนาว
อืม
หมอกเป็นหมอกหลอยด้วยนี่ไง
มันต้องไปปรับไอ้ค่าไอ้คิบิเตตไงไอ้คิบิเตตแล้วก็ไอ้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 คิบิทัลอ่ะเออนี่เนี่ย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 ชิบิทัลนี่ชิบิทัลอ่า
<laughs>
พวกมึงไม่รู้เรื่องหรอกโอ้แล้วก็ไอ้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 คิบิตอม
เออ
เซเลเบอร์
ลดลดค่าเออลดคาร์เบอร์อีกประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เซเลเบอร์
นะ
เออ
เออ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 เอาไงเอาไงจะทนดูกันไหมหรือยังไง
เป็นไงหายหาย หายแตกยัง
หายแตกยัง
อะไรแตกหรือยัง
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ละปรับให้ละเดี๋ยวลองดูลองดูถ้าโอเคแล้วฝากกดหนึ่งแล้วกัน
ได้ได้ ใช่ใช่
อ่าอ่า
นะครับมีอะไรโม้อีกไหมครับทักที
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเลยขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะครับใครที่สนใจรถยนต์ล่าสุดมีแฟนรายการ
ครับ
inbox มาหาผม
เป็นไง
เรื่องจริงนี่เรื่องจริงบอกว่าผมตัดสินใจที่จะซื้อเพราะว่าช่องของคุณปาล์มเลยโฆษณา
อ่า อุ้ย
ผู้หญิงไม่แตะไม่ไม่ต่อได้ไง
เออไม่ต่อได้ไงอ่ะ
ใช่ ต่อต่อ
เออ
เดี๋ยวต่อเชื่อผมเดี๋ยวต่อ
เออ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 
เชื่อส่งผมก็รีบรายงานส่งหาพี่วรลบเลย
อ่าอ่าอ่า
พี่วรลบก็เลยบล็อกซะอ้าวไม่ใช่ขอบคุณแฟนรายการที่เขาบอกตัดสินใจเลือกได้
อ้าว
ครับ
เอ่อเพราะว่าพี่ปาล์มบอกแล้วก็เต้เต้ก็ขับมา
อ่าอ่าอ่า
อ่
แล้ว
ใช่ขับมาแล้วขับมาแล้ว
า
ช่วงนี้มีมีโปรโมชั่นนะเออซูซูกิดีลดีเดย์นะฮะ
โปรโมชั่น
ครับ
ใครสนใจไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศลองไปดูก่อนตัดสินใจเราไม่ได้บังคับ
อืม
เออ
แต่ไม่ซื้อไม่ต้องมาคุยกับกู
อืม
คือเอาง่ายคือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีอะเอางี้
อืม
ใช่
ดีกว่า
อืม
เพราะเต้ขับวันนั้นขับสวิฟ
ใช่
วันนั้นขับออกปากซอยอยู่ตรงบางนาโอ้โห
เป็นไง
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตำรวจล้อมเลย
อ๋อล้อมรถอ่ะ
รถสวย
ขนกัญชาไอ้ยี่นี่เล่นผิดล้อมรถเหรอใช่กูล้อมวัวเงี้ยเหรอ
ฉีกไว้ดิ
ล้อมคอกไม่เหี้ย
วันนั้นพี่ วันนั้นพี่ขับไปแถวรังสิตผ่านนักศึกษาโอ้โหร้องกรี๊ดกันระงม
อ่า
รถสวย
ผีเกาะอยู่ข้างบนแอร์
ได้ปะ แต่เบาเลยเบามากเลย
เบาเบาหมดเลยอ่ะ
เออจริงๆวันนี้เบามากเลย
แล้วก็ขอบคุณสิงห์ไปโยนโฆษณาซะเลยสิงห์เลมอนโซดาครับที่ทำให้เราสดชื่นวันก่อนออกจากเซเว่น
อืมเออเป็นไง
เฮ้ย
กระดกนี่สิงห์ยูสุเลมอนโซดา
อ่า
อืม
เท่านั้นแหละ
เฮ้ย
เจ้าของพนักงานเซเว่นถึงกับร้องกรี๊ด
ว่า
กระดกไปไอ้กระป๋องเข้าไปทั้งปากเลยเบาอีกสามรอบวันนี้
อ๋อ ผมว่าพี่ปาล์มอ่ะจริงๆถ้าเกิดจะให้จะหนักอ่ะ
พี่ว่าพี่นอนน้อย
คือมีน้องมีน้อง
พี่ปาล์มต้องมีผู้หญิงพี่พี่ปาล์มก็เป็นพวกบ้าหม้อใช่ไหม
มีน้องพลอยเออ บ้ากามอ่ะเออเขาเป็นคนบ้ากาม
เออเป็นอะไรพวกบ้ากามอ่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติว่าจัดกับผู้ชายด้วยกันเนี่ย
เออเออเออ
มันเบามันมันฝืนธรรมชาติไง
มันเบา แต่ถ้าจัดกับผู้หญิงอะพี่ปาล์มโอ้โหเฉิดฉาย
แต่แต่พี่ไม่ถนัดนะพุ่งตรง
เออ
จริงไม่ถนัดจริงอะ
ใช่
ทำไมอะ
คือ ดูแล้ว ไม่ค่อยผู้ชายมันไม่ค่อยมีสีสันโอ้เทปเทปล่าสุดขนาดพี่ล้านะที่ไปรายการของพี่ตีอ่ะโอ้
อืม
เออ
โหผิวเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โห ตีตูดตัวเองอะกระตุ้น
เออเอามีคนยังคนยังมีคนบอกว่า YouTube ยังไม่ชัดนะ
อ้าวแล้วทำไมแล้ว Facebook ชัดป่ะ
Facebook ชัด
ต้าไม่รู้มันเพราะอะไร
อ้าว มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย งงปะก็กดกดจากเครื่องเดียวกัน
เออ แต่ไม่เป็นไรก็ดูไปเถอะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะก็เอานี่กันหน่อยอย่าไปซีเรียสมากพวกทุกคน
<laughs> ก็ถ้าอยากดูชัดๆก็ไปดู Facebook
เออ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เออชัด Facebook ชัด
ก็น่าก็ถึงบอกว่ามันก็เหมือนกันไง
อืม
อืม
เออ
เขาบอกว่าพี่บามพูดเบาๆเบาๆหน่อยวันนี้เบามาก
นะครับ วันวันนี้เบามาก
เอ้า
หมายถึงมุกพี่เบามาก
รุจิรา ต่อยว่าเอาหุ้ยเป็นไงเท้าหญิงต่อยแล้วเล่นรุจิราวันนี้
แต่จริงๆนะพี่
วันนี้ล้าวันนี้ล้า
ไม่ใช่พี่เราเราแม่งแบบทีมแม่งเก่งจนแบบบางทีเราก็เหนื่อยที่เราจะต้องมาอวยมามันไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้เรามาด่ากันเลยอะคือเมื่อไหร่เรามันจะมีคนมาสู้กับเราอะพี่ผมถามหน่อย
ถ้านึกถ้านึกไม่ออกใช่ไหมว่าล้ามึงย้อนกลับไปดูเทปสิงห์บลูคาเฟ่แรกๆอ่ะนั่งเครียดกันคิ้วชน
อืม
ผมว่าตอนนั้นน่ะ feel พวกเราแม่งก็เหมือนกับ
แต่พวกหัวร้อน
แฟนแมนยูตอนเนี้ย
เออ
มันก็ประมาณนี้แหละ
แต่ก็โอเคเขาก็ชอบอยู่ต่อ
ก็ที่ตอนตอนนั้นเขาก็มีคนด่าแล้วก็มีคนไล่แล้วก็มีคนมาไล่ด่าพวกเราว่าเราไปไล่โค้ชอะไรนะ
เออ
มีบทเรียนให้ดูแล้วว่าทำไมไม่ดูอ่ะ
ก็ดูกันดี
แล้วที่เราพูดอ่ะไปย้อนดูทุกเทปเรื่องแลมพาร์ดเรื่องหลังสามเรื่องกองเต้จ่ายบอลไม่ตรงมัน
เออ
มึงไม่ต้องไปหาน็อตนมุตหรอกเชื่อกูแม่น
ไอ้ก็บอกแล้วพวกเราแม่งยกระดับไอชิบหายจะมีกูรูที่เชลซีที่ไหนอ่ะแม่งรู้อนาคตอ่ะอ่ะผมจะรู้ว่าเราเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
เห็นปะ
อ่า
อ่ะวันนั้นเราซื้อซื้อไอ้อะไรเหรียญรอ
เหรียญ อ่า
อ่า
เขาจะรู้ว่าไอ้วันนั้น
เสียอย่างเดียวไม่ได้ซื้อเหรียญเอฟเอครับไอ้สัตว์ซึมกันเป็นแถว
ไอ้วันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้เพราะว่าทีมคนไทย
เออ อ่า
อ่า
ทีมคนไทยแต่ปีนี้ไม่ค่อยช่วย
เอาเยอะเอาถึงตายอีกเหรอ เออเออเออ
ก็ช่วยมัน
ปีนี้ไม่ค่อยช่วยนั่นแหละ
ก็ช่วยกัน
คือคือต้องยอมรับว่าที่พวกคุณมาดูพวกเราสามคนนะโปรดจงรู้ไว้คุณคือดูกูรูเชลซี
โปรดจงรู้ไว้หัวใจรักจริงไม่เคยทอดทิ้งเฮ้ย
เบา
เหมือนกูโดนนัตติงวันนั้นน่ะแกพูดว่าอะไรนะเบาเบาจืดจืดจืดแกบอกจืดกูเสียใจถึงทุกวันนี้นัตติงเล่นมุกไปกูบอกจืด
เบา
เออไอพี่ปาล์มก็เบาไอต้องก็มาแรงเชียว
มันอั้นสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วให้น้องพลอยเล่นเป็นต้องนะจำได้ไหมรู้สึกจะกุนตีนใช้ได้เหมือนกันนะ
เป็นไง ผมผมอยากเล่นเป็นน้องพลอยบ้างนะ จริงๆนะ
ถ้าสลับร่างสิ่งแรกที่ทำคืออะไรไอ้เหี้ยนี่ส่องกระจก เชื่อกู
ในหัวมันเหี้ยกว่านะพี่เมื่อกี้แต่แค่มันไม่พูด
ไม่พูดเพราะว่า
ถ้าสลับร่างกับน้องพลอย
อย่างหนึ่งผมก็จะไม่ทำอะไรผมก็จะเป็นแบบลองก็นั่งเฉยๆ
อืม
นั่งเชียร์เชลซีน่ารักน่ารักเฉย
โอ้ย
นั่งสั่งอุปกรณ์สั่งอุปกรณ์
โกหก
ๆก็
โอ้ยวันนี้เซ็งเลยคนบอกเบาจัดดูขนาดณัฐ
เนี่ย บอจัด
เออ
พงษ์นี่เป็นแฟนคลับประจำยังเบาจัด
คือก็บอกพี่ปาล์มเขาต้องมีผู้หญิงเขาเขาอยู่ได้ด้วยผู้หญิงอ่ะจริงๆเออ
เออโลกมันหมุนด้วยผู้หญิงไงพี่อาร์มอ่ะ
จริงจริงจริงโลกมันต้องหมุนด้วยเพศอ่ะ
ครับ
อืม
แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เอ้านี่ไงเรื่องก่อนกับนิวคาสเซิลโอ้ยวันนี้มีวันนี้มีประเด็นเยอะเชื่อผมเพราะว่ามันผ่านเกมกับนิวคาสเซิลมาแบบ
ดูไฮไลท์ก่อนไหม
อืม
สองนัดสิบลูก
อ่า
แต่เป็นสิบลูกที่เราอาจจะค่อนข้างจะหวาดเสียว
ผมถามผมถามคำถามประจำเลยนะว่าขนาดเราไม่มีกองหน้าเรายิงถึงสิบลูกพี่
โอ้ยบางทีมกองหน้ามีเป็นสิบเลย
เออถ้าเรามีมีกองหน้าเราเราไม่เป็นแชมป์แบบสบายเลยเหรอผมถามหน่อยดิผมถามคุณผู้ชมทุกคนที่เชียร์เชลซีอ่ะคุณเหนื่อยกับการที่เราต้องมา มาอวยทีมกันป่ะ คุณเหนื่อยกับการที่คุณจะต้องไปโม้กับเพื่อนไหม
อ่า
คุณเหนื่อยกับการที่จะโดนส้นตีนไหม ผมถามหน่อย
<laughs>
ล่าสุดไอ้ต้องไปออกนั่นอ่ะมีคนทักข่าวอย่าให้เจอนะจะคุณจะกระทืบให้
ไอ้ไอ้นั่นแหละเราคุยอะไรนะ
ขอบสนามไง
เอาของสนามเรื่องของสนาม
เออเฮ้ยแต่ผมชอบมีมีคนจากที่นี่ไปแล้วก็ save พวกเราเยอะเลยนะ
อ่า save เยอะ save เยอะ
ที่บอกว่า ก็ไอ้เชี่ยเชลซีมึงจะเป็นแชมป์อ่ะ
มึงเชื่อกูดิกูจัดรายการวิทยุมาสิบปีพอให้บอก
อืม
save แม่งหายหัวหมดแม่งได้ทีเด็ดแล้วแม่งไปหมดเลยเหี้ยไม่สนใจกูเลย
จริงๆผมจะสร้างสังคมใหม่
อืม
เชลซีมันถึงเวลาที่ที่เราจะต้องไม่ไม่มุดรูแล้วพี่เรา
เออ
อ่า
ต้องออกมาผงาดเป็นอย่างไอ้พญาหงส์เนี่ยปีแดดแดงใช่ป่ะ
ใช่
เราต้องเป็นแม่งแบบใหญ่กว่านั้นแล้ว
วันนั้นหลังเกมไลฟ์สดพี่เชอรี่เข้ามาดูนะ
เหรอ
เออ
พี่เชอรี่เข้ามาดูแล้วก็มีแฟนคลับบอกว่าไม่แน่ใจเชอรี่ปลอมหรือเปล่าปรากฏแกเอาคลิป
ใช่
ไปอธิบายในเพจ
อืม
มึงรู้ได้ไงมึงก็ไปดู
เข้าไปดู
ผม
อ๋อก็ไปดูพี่เชอรี่อธิบาย
เข้าไปดูพี่เชอรี่ใส่เสื้อใส่ยกทรงเชลซีป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
กูดูแต่อันที่ที่เป็นหมอนอะ
เอาเปล่ามาเปล่ามาสักวีค
หลอดหมอนไว้อะ
อ๋อจะซื้อหมอนใช่ไหม
จะถอยหมอน
ปรากฏเข้าไปแกตัวจริงนะแกเป็นแฟนเชลซีแกดูบอลรู้เรื่องเยอะ
ถ้าพี่เชอรี่เข้ามา
มาไหม
ขอเพียงแค่ว่าพี่เชอรี่พิมพ์ชื่อผมผมก็ฟินแล้ว
เออ
แค่เนี้ย
แค่พี่เชอรี่สามโคกพิมพ์ชื่อว่าเต้จ๋าโอ้โห
เออ
โอ้โหไหล
บอกเลยแป้
เออ แล้วถ้าเขานั่งข้างๆนะ
บอกเลยแป้แล้วแล้ว
โอ้ยอยากเอามาคืออยากให้เอามานะ
แต่แต่เราเอาไม่อยู่ดู
เอาไม่อยู่นะ
ครูแล้วคนนั้นน่ะที่ผมเขาเขาไปออกรายการวันนั้น
แกเล่นหนักนะ
อ่า
น่ะที่แมนยูลิเวอร์พูลที่สยามสปอร์ตอ่ะเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว
อ่าอ่า
ใส่ยกทรงเชลซีผมเห็นพี่จอมพี่อะไรก็สมาธิไม่อยู่กับโค้ชตุ้มดีกว่าโค้ชตุ้มอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ย
ต้องเห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะ
ดูด้วย
นี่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 
เราจะมาดันให้พี่ปาล์มจัดการโปรเจกต์นี้ให้ผ่านให้ได้
เอา
เออ
ไอ้พวกชาวสิงห์บลูคาเฟ่
เดี๋ยวมา
อืม
ขอแฮชแท็ก
อืม
ปาล์มพาเชอรี่มา
มา
เออ
ผมได้ไลน์มาแล้วจากพี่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 เก่งแกสนิทกับสนิทกับพี่เก่งยิ่งยศ
จริงๆแฟนเชลซีเรามันก็คุณภาพทั้งนั้นเลยนะพี่
คุณภาพคุณภาพ
เป็นระดับประเทศนะ
ต้อง
คุณภาพหมายถึงว่าเรื่องฟุตบอล
เออ ถูหลายอย่างเลยอ่ะ
โอ้เน้นเน้นเน้นโอ้
คุณภาพจริงเอาอย่าง
สาวๆเยอะ
อย่างระดับดารามีพี่แท็กพลันยูใช่ไหม
เออ
อ่า
พี่โตไงพี่พี่โตศักดิ์สิทธิ์
อ่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์อร่อยอ่ะ
ที่ผม
ครับ
<laughs>
เด็กๆทันปะวะ
เบาอีกแล้ว
เออบอกอีกอ่ะเออวันนี้วันนี้มันจืดจังวะ
เออ ทำไมวันนี้ วันนี้ปาล์มเบาอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยแบบที่มันรถที่กูอีกดิ
ไอ้เหี้ยจืดพอๆกับคุณภาพภาพใน YouTube ตอนนี้เลยนะ
โอ้มาแล้วพาพาพาพี่เชอรี่มาพาพี่เชอรี่มานะ
เพราะ
พี่ลองคิดแล้วเราเอาเอาเขาอยู่เหรอวะ
อืม
นี่กูจะให้มึงโหลดไฮไลท์ทำไมวะเนี่ย
<laughs> มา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 ดูไฮไลท์เดี๋ยวมา
ฮะเพื่ออะไรเพื่ออะไรไม่มีอะไร
เอามา
อ่ะไปดูกันหน่อยได้ดูเกมที่ผมกับพี่เต้พากย์ด้วยนะเกมเนี้ย
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าผมก็รู้อยู่แล้วพี่เต้ว่าว่า
อืม
สบายตีนนี่นะ
มันสามศูนย์มันแบบคือเราไม่ใช่คอนเทนต์น่ะ
แต่ แต่ครึ่งแรกก็เหี้ยเหมือนกันนะ
โอ้โห
ก็ด่าไปหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
หนัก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 
ครึ่งแรกเนี่ยเอาจริงนะ
อืม
อ่ะให้หลังเกมกันก่อนเป็นไง
ไม่ว่า ครึ่งแรกเนี่ยนะวิงซ้ายขวาบ้าง เอ่อฮัตสันโอดอยบ้างไคฮาวไงโอซีเอ็กไง
โอ้โหผม
สามที
ผมงุนหงิดซีเย็กชิบเป่งเลยครึ่งแรก
แต่จริงพี่ว่าซีเอ็กอะสภาพก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจะ
ล้ำ
อืม
ว่าสภาพร่างกายไม่ใช่แต่ว่าพี่ว่ามันล้างสนามไปนาน
แต่ต้อง อ่าใช่ผมว่า match fitness ด้วยเรื่องของความแบบ
แล้วก็ กายภาพตัวเอง
คือมันฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ต้องเข้าใจ
เออ
แต่พอเป็นครึ่งอยากครึ่งหลังนี่มันก็คนละเรื่องอ่ะ
อืม
คือครึ่งหลังก็
เขาก็บอกแล้วแก้เกมว่าให้วิงแบ็กเติมขึ้นมาสูงไง
อ่าใช่
แต่ก่อนเริ่มเกมอ่ะข่าวบอกตอนแรกเป็นอัสปริเวต้าเว้ยซีเอฟ
เออ
แล้วไม่เปลี่ยนนะพี่
ซีนิวเพจ เขาบอกว่าเปลี่ยนกระทันหัน
คือคือทีมเรามันถนัดแก้เกมไม่ได้ถนัดมานั่งแก้ตัวหลังเกมอะไรอย่างงี้ป่ะ
เอ้ยพูดถูกอีกแล้ว
เอ้ยเอาอีกแล้ว
พูดถูกอีกแล้ว
โทษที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 
พูดถูกอีกแล้ว
เอาเอาเอาให้ถูกตัวนะ
เออ
ครึ่งแรกเกิดอะไรทำไมถึงช็อต
ผมว่ามันคือความอึดอัดไหมกับการอันหนึ่งไปเล่นทีมเยือนสองเล่นเกมรับต่ำ
อืมแล้วตัวแล้วตัวลุกเราเลยไม่ค่อยเข้ากันเพราะไม่ค่อยได้เล่นด้วยกัน
แล้วก็ เออ
อย่างคายฮาแวร์ตซีเอ็กโอดอย
ตัวหลักมันอาถามว่าอันนั้นนะมันภาพ
เออแต่พูดถูกเพราะสังเกตมาครึ่งแรกล้ำชิบหายเดี๋ยวล้ำยืนล้ำหน้ายืน
เออ
ใช่ใช่คือสามสามแนวลุกชุดนี้ปกติเราจะเห็นเล่นลีกครับทั้งนั้นเลยนะ
ยืน
โอดอยกับซีเอ็กอะริมเส้น
ชุดนี้แทบไม่ชุดนี้แทบไม่ได้เล่นด้วยกันเลย
ก็ชุดนี้คือเล่นฟุตบอลลีกครับแต่ล่าสุดที่เสมอกับ
อืม
อืม
ไอ้นี่ไงเซาแธมป์ตันไง
เอางี้ถ้าตัวไม่เจ็บอ่ะไม่ได้เห็นหรอกชุดเนี้ย
มีอาจจะเห็นคายฮาแวร์ตตัวจริงคนเดียวนอกนั้นเนี่ยผมว่าสำรองหมด
อืม
แล้วการที่ไม่มีเมสันเมาส์ผมว่ามีผลเพราะว่าทีมมันมันเซตมา มาด้วยเมสันเมาส์ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นใช่ป่ะ
อืม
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 แต่กลายเป็นว่าเขามีอาการไม่สบายก่อนวันแข่งวันหนึ่ง
เดี๋ยวนะผมขอถามก่อนเราจะแก้เรื่องภาพไหมภาพมันแก้ไม่ได้นะจะแก้เรื่องภาพก่อนไหม
เอาได้ทำไม
อ่ะเราจะได้หยุดหยุด YouTube ก่อนนะแล้วแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยต่ออันนี้ Facebook ก่อนไหมเอา
เออ ได้ได้
Facebook อย่างเดียวก่อน
อ่า
เออเออ
อ่าได้ได้ได้
หรือหยุดก่อนก่อนก็ได้หยุดก่อน
เริ่มใหม่เหรอ
ไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกเราเปลี่ยนหยุด